ภาคการท่องเที่ยวไม่กังวลการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนะคะ เชื่อว่านโยบายหลักยังถูกสานต่อแล้วก็มั่นใจว่าเรื่องของรายได้รวมท่องเที่ยวทั้งปีนี้จะได้ประมาณ 3 ล้านล้านบาทค่ะ นางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.บอกว่าการพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสินไม่กระทบภาคการท่องเที่ยวไทย เพราะในเชิงนโยบายด้านท่องเที่ยว สามารถเดินได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว ดังนั้นไม่ว่ารัฐบาลจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร แต่นโยบายหลักจะยังขับเคลื่อนต่อ ซึ่งททท.มั่นใจว่ารายได้จากการตลาดในประเทศไทย ไทยเที่ยวไทยทั้งปีนี้จะทำได้ 1 ล้านล้านบาทตามเป้าหมาย ส่วนรายได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งปีคาดไว้ที่ 1.8 ล้านล้านบาท รวมทั้งสองส่วนอยู่ที่ 2.8 ล้านล้านบาท ขณะที่เป้าหมายรายได้ที่เป็นเป้าการทำงานของททท.ก็ตั้งไว้ที่ 3 ล้านล้านบาทนะคะ ส่วนรายได้ที่รัฐบาลให้ททท.พยายามทำให้ได้ถึง 3.5 ล้านล้านบาทค่ะ